อัดวิดีโอเข้ามาได้สีไม่แจ่มสีจืดชืด บางครั้งเราต้องมีการย้อมสีในวิดีโอนะคะ แล้วจะย้อมสียังไงที่จะให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด วันนี้โค้ชน้อยมีเทคนิคในการย้อมสีวิดีโอให้ดูธรรมชาติ และสีแจ่มสดใส อันดับแรกนะคะให้นำวิดีโอเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบดูวิดีโอของเรา หลังจากนั้นให้เลื่อนไปข้างหน้าไปที่ layer ค่ะ ไปที่ Media เลือกรูปภาพ เลือกสีขาว แล้วก็ขยับสีขาวให้จบคลิปนะคะ ให้ยืดสีขาวจนจบคลิปเลยค่ะ หลังจากนั้นขยายเขาให้เต็มจอค่ะ พอขยายเต็มจอแล้วให้เปลี่ยน layer เป็นสีเขียวนะคะ พอเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ทีนี้ให้กดตรง layer สีเขียวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขยับหาคำว่าการผสมนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าแสงนุ่มค่ะ แล้วก็ปรับความทึบของแสงนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด แค่นี้นะคะ คุณก็จะได้วิดีโอที่เป็นแสงธรรมชาติแสงแจ่ม ดูไม่เวอร์เกินไปนะคะ ไม่ใช่ทำได้แค่สีเขียวนะคะ ถ้าเราต้องการให้บรรยากาศดูมืด เราก็สามารถเอาสีดำมาทำได้ แล้วเราก็ปรับความทึบของมันนะคะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องง้อแสงแดดแล้วนะคะ บางทีเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปถ่ายทำเวลาที่ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ เราก็ถ่ายทำมาก่อนแล้วก็มาย้อมสีเอาได้ค่ะ ถ้าคุณชอบในเรื่องราวของการตัดต่อวิดีโอ หวังว่าวิดีโอถัดไปคงจะถูกใจคุณนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ